เฮ้ย เดือนนี้ใครรอรับโชคใหญ่ต้องดูคลิปนี้ให้จบ เพราะ Keng มูเตลูจะพาไปเปิดดวงการเงินและโชคลาภของทั้ง สิบสอง ราศี เดือนพฤศจิกายนนี้ ราศีไหนจะปัง เป็นเศรษฐีใหม่งวดหนึ่งพฤศจิกายน ราศีไหนต้องเบรกการใช้เงินก่อนจะติดลบ มาดูกันเลย ราศีเมษเหมือนชีวิตได้ปลดล็อกจากกรอบเดิมๆ เดือนนี้เงินเข้าดี รายได้เพิ่ม การเก็บเงินก็ปัง บางคนมีโชคลาภจากงานใหม่ หรือสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ข้อควรระวังแค่เรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะระบบหายใจ อากาศแปรปรวน อย่าประมาทนะ เคล็ดลับเสริมดวง บริจาคอุปกรณ์การเรียน สมุด ดินสอ ให้เด็กยากไร้ จะเสริมบารมีการเงินสุดๆ ราศีพฤษภ เดือนนี้ต้องใช้ความอดทนหน่อย หาเงินเก่ง แต่ก็จ่ายไว้เหมือนเปิดก๊อกน้ำ มีหนี้เก่าก็เคลียร์ก่อน อย่าเพิ่งสร้างหนี้ใหม่ ไม่งั้นจะงูกินหาง เคล็ดลับเสริมดวง ทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ในวันเสาร์ พลังดีจะไหลเวียน เงินทองไม่เคยติดขัด ราศีมิถุน จากที่เคยติดขัด ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว รายจ่ายลด รายรับเพิ่ม แต่ต้องใจเย็น อย่ารีบร้อน เคล็ดลับเสริมดวง ไปไหว้หลักเมืองประจำจังหวัด เสริมดวงชะตาให้มั่นคง ปังทุกทาง ราศีกรกฎ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเงิน ต้องคิดดีๆก่อนจ่าย ไม่งั้นจะสะดุดได้ เคล็ดลับเสริมดวง นั่งสมาธิพิจารณาใจให้สงบ แล้วทางออกจะมาเอง ราศีสิงห์ หลังจากติดพันหลายเรื่อง ตอนนี้เริ่มปลดล็อก รายรับดี รายจ่ายเยอะหน่อยเพราะบริวาร แต่โดยรวมยังหมุนทัน เคล็ดลับเสริมดวง ไหว้พระประจำวันเกิด เติมน้ำมันตะเกียง โชคลาภจะสว่างไสว ราศีกัน ถึงเวลาทิ้งเรื่องเก่าแล้วเริ่มต้นใหม่ การเงินยังพอมีติดขัดแต่จัดการได้ คนรอบข้างพร้อมช่วยเหลือ เคล็ดลับเสริมดวง ฟังธรรมแล้วนำมาปฏิบัติ จะเปิดทางบุญใหม่ๆ ราศีตุล เดือนนี้ยืนหนึ่ง ดวงการเงินโดดเด่น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แต่อย่าลืมระวังของหาย เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ จะยิ่งเพิ่มพลังบุญหลายเท่า ราศีพิจิก ลืมอดีตแล้วมองไปข้างหน้า การเงินหมุนดี รายรับมากกว่ารายจ่าย แต่ต้องระวังสุขภาพ อย่าลืมพักผ่อน เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับยาหรือโรงพยาบาล ราศีธนู ผ่านช่วงเหนื่อยสุดมาแล้ว เดือนนี้ชะตาพุ่ง รายได้ดี โดยเฉพาะสายค้าขาย เคล็ดลับเสริมดวง ถือศีลห้าหรือปฏิบัติธรรมช่วงสั้นๆ จะเปิดบุญหนุนดวง ราศีมังกร หลังจากลำบากมานาน ตอนนี้เริ่มเห็นแสง เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามา อย่ารีบร้อน เดี๋ยวพลาดจังหวะดีๆ เคล็ดลับเสริมดวง ไหว้พระแม่ธรณี ขอให้ชีวิตราบรื่นมั่นคง ราศีกุม การเงินคล่องตัวสุดๆ อยากซื้ออะไรก็ซื้อ อยากจ่ายอะไรก็จ่าย แต่ก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำ เคล็ดลับเสริมดวง หาเบอร์โทรเสริมดวงที่มีเลข สี่ ห้า เก้า จะเพิ่มพลังบวกให้ชีวิต ราศีมีน เดือนนี้ต้องระวังทุกก้าว อย่าใช้เงินตามใจเกินไป เพราะอาจเกิดเหตุไม่คาดฝันได้ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญโรงศพหรือบริจาคผ้าห่อศพ จะเสริมดวงชะตาแรงสุดในเดือนนี้ ใครฟังแล้วรู้สึกใช่ อย่าลืมคอมเมนต์ราศีของคุณไว้ด้านล่าง ว่าตรงไหมในเดือนนี้ อย่าลืมกดติดตาม Keng มูเตลู ช่องนี้ดูดวงสนุก ฟังเพลิน เสริมดวงปังทุกเดือน